อยากได้ที่หาผลปีศาจว่ะ เอ้า Robux พอ โอ้โห Robux ครั้งนี้เหลือเหลือ ขอแนะนำลาวาบัคบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง สิบเจ็ด บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีของต่างให้คนเลือกซื้ออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น game pass Blox Fruits King Legacy และ All Star Tower Defense และยังมี ไอ ดี ไก่ตันที่เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีกันเลยนะครับในเกมเราบอกที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวอีเวนต์ใหม่ นะครับอีเวนต์ใหม่รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนของซาโบไหมเออผมตอนตอนซาโบแบบผมไม่ได้เล่นเลย ผมเลิกเล่นไปพักหนึ่งนะครับนี่ครับจะเห็นว่าคะแนนผมเนี่ยขึ้นมาที่ห้าร้อยห้าแล้วนะครับด่านมันไม่มีวันสิ้นสุดนะครับยิ่งเรา นี่นะครับ ยิ่งเราตีอ่าไททันเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไปลงให้ดูนะครับปะ ตัวไททันจะเป็นธาตุน้ำนะครับแนะนำว่าล่วงแรกนะให้อ่าลุมกันวางอูริวนะครับ สามารถลงได้ประมาณสิบสองคนนะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมเรียกคนก่อนมาครับมาครับ ครับผมก็ฆ่ามอนในด่านนะเราก็จะได้คะแนนนะครับก็ต้องทำให้คะแนนมากที่สุดนะครับถึงจะได้ อ่ามันจะมีการแข่งขันใช่ป่ะถ้าเกิดฝ่ายไหนที่ได้คะแนนเยอะก็อาจจะได้ตัวที่โหดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นให้ดูนะครับ มันลงได้ประมาณสิบสองคนป่ะ ไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมเดี๋ยวนะครับในเกมนะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับผม โอเคผมตอนนี้ผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับตอนนี้สามารถลงได้ประมาณสิบสองคนนะครับ เริ่มมานะผมแนะนำว่าให้เอาตัวเงินเนี่ยมาวางไว้ด้านนี้นะครับ โอ้ย เอาเงินไว้นี่อีกละ เอาเงินวางไว้ตรงนี้ตัวเดียวเนี่ยเห็นไหมจะสังเกตว่ามันกินพื้นที่การตีมากเห็นไหม ถ้าเกิดอยากไปไว้ไกลๆนะครับห้ามวางตัวเงินไว้ฝั่งนี้นะ อืมอันนี้คือข้อข้อคิดนะในเออไม่ใช่ข้อคิดทิปเล็กๆน้อยๆนะ เขาออกเลยเหรอ <laughs> มันขายไม่ได้เขากดออกให้เลยนะทิปเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าอยากจะไปเลี้ยวไกลๆนะก็คือห้ามวางตรงนี้ นะ โอเค นะครับก็ฟาร์มเงินอะไรให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ให้เอาอูริวมาวางกองกันไปข้างหลังนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ก็วางแยกเป็นฝั่งนี้ตัวหนึ่งสองตัวฝั่งนู้นสองตัวนะครับ ถ้ามันได้สักสองสาม wave ก็กำลังดีละสองสาม wave ดีครับมาใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ลิงก์หายลิงก์ยังอยู่ข้างบนครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ โอเคครับผมไปเซิร์ฟอื่นให้ไปไหนอย่าไป โอเคเดี๋ยวเรารอวางอูริวนะครับ คือตอนแรกอะผมนึกว่ามันมีวันจบเว้ยแต่มันไม่มีวันจบนะมันแบบว่ามันเล่นไปเรื่อยๆอะ อืมแล้วก็ตีไททันปุ๊บแล้วก็จะได้คะแนนนะครับแล้วก็เราทำแข่งกับอีกฝั่งหนึ่งประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการวางอูริวนะฝั่งนี้เนาะ นี่ไปตรงนี้อ่ะ นี่ครับมันก็จะสามารถตีได้ทั้งสองฝั่งนะก็จะเป็นฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะผมจะปรับเป็น closest นะผมจะตีตัวที่อยู่ใกล้ผมที่สุดนะครับ อืมประมาณนี้ อือฮึ โอเคตอนนี้เราก็เราเมื่อกี้เรากด wave ได้ประมาณสาม wave เนาะ wave มันจะไม่มีบอกนะเพราะว่ามันสามารถเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ เลือดมันมันก็จะเยอะเลือดมันก็จะเยอะตามคนที่ลงนะครับอืม ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราวาง อ่าอูริวเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมวางอูริวไว้ ตรงนี้นะผมขอฟังตังซื้อโทโดโอเคครับฟาร์มตังได้เลยครับตอนนี้ฟาร์มตังได้เลย ฟาร์มตังได้เลยครับ
วิ่งวิ่งมาแล้ว
มีอูริวแล้ว ตายอยู่เพราะตรงนี้มีอูริวตัวหนึ่ง ตายป่ะวะ ตายป่ะวะ ตาย
ตายตาย
ตายป่ะวะ
ตายวะ
ตายป่ะเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย
ตายป่ะเนี่ย
ใหญ่แล้ว
เฮ้ยไปแล้ว มันไปแล้ว
ไป
ทำไมแตกอะตอนเมื่อกี้เราไปได้เยอะกว่านี้อีก ตอนเมื่อกี้เราไปได้เยอะกว่านี้อีกเอือ
เรียบร้อย
นี่นะครับถ้าทุกคนวางเงินฟาร์มเงินแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันไปไม่ไหวนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยแห่กันวางเงินนะ แล้วก็อีกทริคหนึ่งนะก็คือแนะนำว่าให้วางเงินตัวเดียวก่อนนะครับแล้วพร้อมใจกันวางอูริวมันจะสามารถไปได้ไกลกว่านี้ นะครับอืมนะอันนี้ก็คุยกับเพื่อนดีๆนะครับว่าให้วางอูริวนะครับอูริวดีที่สุดแล้วตอนนี้นะมาดูใหม่ครับสวัสดีครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเป็นทริปเล็กๆน้อยๆในการเล่น เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคะแนนครับเมื่อกี้นี้ผมมีคะแนนห้าร้อยห้าใช่ไหมเดี๋ยวผมไปดูคะแนนกันตอนว่าตอนนี้ผมเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับ เลยเลยเลยอ่าเห็นไหมครับผมมีคะแนนที่ห้าร้อยสามสิบเก้าแล้วนะครับตอนนี้ นะก็จะได้คะแนนขึ้นเรื่อยๆจากการอาตี นะครับทริคมีสองทริคนะครับหนึ่งอย่าวางเงินตรงข้างหลังสุดตรงกลางถ้าวางเงินปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่สามารถวางตัวตีได้นะครับ สองนะครับก็คือ แนะนำว่าให้วางอูริวก่อนนะครับตัวเงินเนี่ยวางแค่ตัวเดียวแล้วก็พอวางตัวเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยให้วางอูริวต่อเลย นะครับมันก็จะพอดี นะครับโอเคผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับใครมีทิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าใครไปได้ไกลกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้